สวัสดีครับเพื่อนๆสมอทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่เลี้ยงน้องที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ คำถามแรกเลยครับที่จะถามทุกท่านว่า สมมติว่าในหมู่บ้านของท่านเกิด การระบาดของของไข้เลือดออก ในปัจจุบันทันด่วน ท่านต้องใช้ทรายอะเบตนะครับที่ มีราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึง และต้องใช้งบประมาณของอบตนะตอนนี้อยู่ที่อบตหมดแล้วเนาะ ซึ่งช่วงนั้นงบประมาณยังไม่ถึงเวลาที่จะออกมา ท่านจะทำยังไงครับ เพื่อ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเดี๋ยวนี้ วันนี้ทำไงครับ นึกไม่ออกตามเข้ามาเลยครับ นี่ครับ นวัตกรรมของ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านครับ มันมีมานานแล้วล่ะเนาะมีมานานแล้ว แต่พวกเราอาจจะหลงลืมมันไปแล้ว เพราะว่า เมื่อมีทรายเบรกเข้ามาใช้ง่าย ใส่ซองฉีกแล้วเทลงน้ำมันง่าย แต่นี่ครับ ใช้ได้นะครับยังใช้ได้ผลอยู่นะครับ คือปูนแดงครับ ปูนแดงปูนกินหมากแล้วนี่แหละเนาะ นำมา อย่างแรกนะครับ ชั่งซะก่อนนะครับ ให้อยู่ประมาณ สาม สามจุดสาม หรือ สามจุดสี่ กรัมนะครับ แล้วก็ นำมาวางอย่างนี้นะครับให้ว่ากลมๆนะครับ เราไปตากแดดนะครับ ประโยชน์ของเขา เขาใช้กำจัดลูกน้ำยุงลายได้ แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก้อนหนึ่งนี่ใช้แทนใส่ในน้ำได้ประมาณ สาม เดือนนะครับ หนึ่งก้อนนะครับ ใช้น้ำประมาณ หนึ่งโอ่งนะครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่พวกเรา อาจจะลืมๆกันไป แต่พอดีในหมู่ผมเนี่ยยังยังใช้อยู่นะครับ ยังใช้อยู่ก็เลย วันนี้จะนำมาให้ท่านดูนะครับ ว่าการทำไม่ยากเย็นครับ ทุกอย่างหาง่าย อันนี้ปูนกินหมากปูนแดงนี่มีขายทุกท้องตลาดนะ มีทุกตลาดเนาะ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะซื้อไม่ได้นะครับ แต่ที่สำคัญก็คือ ท่านควรจะชั่งมาสักหน่อย และอย่างอย่าลืมครับ อย่าลืมถุงมือยางครับ ถุงมือยาง เพราะบางท่านอาจจะแพ้ เพราะถ้าแพ้เขากัดผิวนะครับ มีปัญหาแน่นอนนะครับ เพราะว่าแต่ผมไม่แพ้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูว่าผมไม่ได้แพ้อะไร แต่ว่าผมทำให้ดูว่าเออ มันควรจะใส่นะครับ ใส่ทุกครั้งที่จะจับเขาไม่ว่าจะเป็นอย่างเปียกหรือตอนแห้งนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ